ลูกเขียนช่วงท้าย ว่าเราจักอ่อนน้อม ถ่อมตนเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายอยู่ง่ายกินง่าย ทั้ง วาจาใจทั้งกายวาจาใจต่อผู้ที่มีอายุพรรษา และไม่ควรทำตนเสมอท่าน ถูกต้อง แต่พอจะแยกแยะให้ทราบนะลูกนะ ล้านพรรษาก็ตาม ไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัย บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลส จะเรียกว่าผู้มีพรรษาไม่ได้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจตรงนั้น คำว่าผู้มีพรรษาในสมัยพุทธกาลนั้น ผู้นั้นทรงธรรมทรงวินัย ทรงใจบริสุทธิ์ทรงมรรคทรงผล เป็นจิตอรหันต์เป็นใจอรหันต์ แตกฉานปฏิสัมภิทาญาณ ผู้ที่มีอายุพรรษา ย่อมที่จะลงกลุ่มนั้น ยกตัวอย่างสมณเณรสอนพระมหา พระมหาต้องกราบต้องไหว้เช็ดเท้า สงน้ำเช็ดตัว ต้มน้ำร้อนถวายตักพัดถวาย ดูแลปรนนิบัติสมณเณร พระโพธิลักษณ์พระใบลานเปล่า ลูกเข้าใจไหม แยกให้ได้นะลูกนะ คำว่าผู้ที่มีอายุพรรษา จะต้องเป็นแบบสมณเณรนั้นผู้ที่มีจิตอรหันต์ผู้ที่แตกฉานในธรรมในวินัยปฏิสัมภิทาญาณ ทุกวันนี้นะ พรรษามากๆยิ่งสั่งสมกองกิเลสเปรถี ขนาดของที่ อุบาสิกาเข้ามาถวาย ของล้นอยู่ในห้อง เวลามีพระมา ขอพระองค์ท่านมาไม่มีบาตรไม่มีกฎ ไม่มีจีวรไม่มีของใช้ด้วยปัจจัยสีก็ไม่ยอมให้ ใส่กุญแจ ลูกเคยได้ยินไหม มีพระรูปหนึ่งสายป่าเรานี่แหละ ใส่กุญแจไว้จนกุญแจนั้นไม่เห็นลูก 30-40 ปี ไม่ให้ใครเข้าไปแตะต้องที่เก็บของของท่าน ลูกเคยได้ยินไหมพระสายป่าเรานี่แหละอยู่ทางภาคเหนือ จน ปลากระป๋อง ท่านเสีย อันนี้พระรูปใหม่มาเป็นเจ้าว่าก็ดูว่าในโกดังนั้นมีอะไรบ้าง นะปลากระป๋องนี่ จนอันนั้นแล้วจนจับไม่ได้แล้วผ้าใจจีวรนี้จับไม่ได้แล้ว เปื่อยหมดแล้ว ดูลองคิดดูของใช้ต่างๆนี้ เป็นของเสียไปหมด โกดังใหญ่เต็ม ขนไปหลายรถ10 ล้อ ของสิ่งนั้นน่าจะมีประโยชน์ให้กับโลกให้กับสงสาร อันนี้สมควรเป็นพระผู้ที่มีพรรษามากหรือไม่ ลองคิดดู อายุท่านอายุพรรษาท่านก็ตั้ง50-60 พรรษาเลยละที่หลวงปู่ศึกษาดูนั่น แต่ พ่อไม่เอ่ยนะสมพรว่าพระรูปไหนลูกศึกษาเอา เป็นพระภาคอีสานเรานี่แหละแต่ไปอยู่ภาคเหนือ สมควรไหมที่จะกราบที่จะไหว้ สมควรไหมที่จะไปอุปถากปฏิบัติสมควรไหมที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนกับพระ อย่างนี้ และไปขอนิสัยคำว่าขอนิสัยก็คือเอานิสัยท่าน ให้ท่านตักเตือน ท่านก็จะตักเตือนให้เรานี่สั่งสมกองกิเลส ตักเตือนให้เรานี่ทำลายหลักธรรมหลักวินัย ตักเตือนให้เราเป็นพระ ที่มากๆเป็นพระที่คุกคีได้หมู่คณะ เรายอมเหรอ อันนี้มันผิดพระวินัยผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าลูกไปกราบ ไปไหว้ ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็แสดงว่าลูกร่วมด้วยช่วยกับ พระพรรษามากๆรูปนั้นทำลายพระพุทธศาสนา เป็นความคิด ส่วนของหลวงปู่นะ สมพรเข้าใจนะนี่พ่อพูดให้ฟัง นี่ลูกพูดต่อมานี่ไงไอ้ลูกเขียนต่อมานี่ ฟังแล้วถ้าไม่แยกแยะ มันก็ไม่ได้ปัญญานะลูกไม่มีประโยชน์ลูกต้องแยกแยะด้วยคำว่า ประพฤติปฏิบัติอ่อนน้อมถ่อมตนกินง่ายอยู่ง่ายทั้งกายวาจาใจต่อผู้มีอายุพรรษา หลวงปู่ยกเลยพระสูตรเลย ยกสามเณรกับพระมหาพระใบลานเปล่า เห็นไหม อุปถากเช็ดเท้าซักผ้าให้กับเณรเณรใช้ให้ไปเอาของแล้วเอามาปฏิบัติเณรเห็นไหมท่านก็ยอมคานไปเหมือนกับพระผู้เล็กผู้น้อยนี่แหละ เห็นไหมนี่ก็แสดงว่าพระผู้มีพรรษา ต้องระดับนั้นจิตบริสุทธิ์คือกายก็บริสุทธิ์วาจาก็บริสุทธิ์ใจก็บริสุทธิ์จิตก็บริสุทธิ์แล้วก็ทรงมรรคทรงผล เป็นจิตอรหันต์ ดูเข้าใจนะเป็นคำถามที่ดีเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ไม่รู้และจะได้รู้ ผู้ที่รู้อยู่แล้ว ก็ สาธุการด้วย คงไม่มีใครมาตำหนิติเตียนนะเพราะนี้เป็นจดหมายที่ลูกเขียนมาถาม ชื่อว่านายสมพรเทียนทอง บ้านเลขที่ 7/28 หมู่ที่ 10 ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกซอยบางแร่ ในวงเล็บเจ้าฟ้า 53 ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต 83130 นี่คือรหัสไปรษณีย์ขอให้ลูกหลานที่ชื่อว่านายสมพรเทียนทองจงอยู่อย่างผาสุกเย็นใจเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งในปัจจุบันและอนาคตขออนุโมทนาด้วยสาธุ นั่นก็ได้ความรู้นะลูกนะช่วงเย็น หลวงปู่ก็เอาไว้ฉบับหนึ่งนะสมพรนะ นี่พอจะตอบในการทำจิตตภาวนาของลูกนี่พอเหลืออยู่ฉบับหนึ่งเดี๋ยวพ่อจะตอบให้ช่วงไลฟ์สดช่วงเย็นให้รับทราบตามนี้นะขออนุโมทนากับลูกกับหลานด้วย รับพรลูกรับพรรับพรรับพร <coughs> อ๋อ นานๆทีจะมีผู้มาถาม ดีใจนะลูกนะที่ลูกอยู่ไกลก็ได้อัดได้ทำ ไม่เหมือนพวกอยู่ใกล้ๆพวกเรานี่ ไม่เห็นใครถามเรื่องอะไรเลยนี่ ถามแต่ อะไรล่ะ ถามแต่เรื่องอะไรล่ะ หาหญ้าไปให้ปาตังก้า หาหญ้าไปให้วัว เห็นไหม ไกลกันไหมเราฟ้ากระดินไหม เป็นอย่างนั้น เราสั่งสมกองกิเลสหรือไม่ อาย ลูกศิษย์ลูกหาอายฆราวาสญาติโยมผู้อยู่ไกลไหม เราจะเป็นตัวอย่างให้กับเขาไหมก็พิจารณาเอาตัวใครตัวมันนั่นลูกเดี๋ยวพ่อก็จะตายแล้ว อยู่กับลูกก็แค่อยู่ได้นั่นแหละสิ้นลมเมื่อไหร่ก็ตายตอนนั้น อยากจะทำก็ทำไม่อยากจะทำอยากจะทำดีก็ทำไม่อยากจะทำก็แล้วแต่ใจพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้บอกผู้สอนเท่านั้นเราจะทำหรือไม่ทำก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเราเอาละพรละพร วันนี้วันพระ <coughs> ขึ้น8 ค่ำ เดือน 10แล้วเหลืออีกไม่กี่วันก็ถึงเป็น15 ค่ำเดือน 10หมู่ตัวเทพทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญ วิญญาณทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญ พญานาคพญาครุฑทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญตามสู่ถึงนรกทุกขุมพญายมราชนายนิรบาลพึงสาธุการอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันสาธุยะทาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยธามณิโชติระโสยธา อิวัจจันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุดาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังรัตนตยาดุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรกพยาเวราโสกาสตุจุมัตตวาอานิการตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภังโสติปกยังสุขังบาลังสิริงอายุจวันโนจาโภคังอุทิจยสวาสันตวัสสาจังอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปบุตตานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต ไปตามไปเรื่อยดูไป รถใครมาเนี่ย หมามันมาจากไหนนะหน้าดำๆมา ไล่มันหน่อยนั่น